สวัสดีครับ ต้อนรับสู่เซียนล้มโต๊ะช่องทางที่เปรียบเหมือนเพื่อนมาช่วยคิดวิเคราะห์บอล รอดชัวร์ครับ ตามพวกเรามาเลยพาบวกทุกวันแน่นอน และท่านใดครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเซียนล้มโต๊ะ ซึ่งมีแนวทางแบบ VIP แจกให้ฟรีทุกวัน แอดไลน์กันมาได้เลยครับที่ @spl24 ย้ำนะครับ spl24 อย่าลืมมีแอดนำหน้า เรามีแนวทางเด็ดๆ เป็นตัวเลือกให้ท่านทุกวันครับผม เอาละครับมาดูแนวทางประจำวันพุธที่ 4 ตุลาคมกันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเตะกันคึกคัก และเหมือนเดิมครับคู่แรกคือทีเด็ด VIP เซียนล้มโต๊ะในศึก UCL นิวคาสเซิลเปิดรังเซนต์เจมส์ปาร์ครับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงแฮนดิแคปแรกนิวคาสเซิลต่อเสมอ สถานการณ์ของกลุ่ม F ตอนนี้ครับสาลิกาดงอยู่อันดับ 2 มี 1 คะแนนนะครับส่วนปารีสนั่งจ่าฝูงมี 3 คะแนน นัดแรกพวกเขาชนะดอร์ทมุนด์มา 2-0 ทีนี้มาดูฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนิวคาสเซิลครับโคตรโหดเลยไม่รู้ไปโกรธใครมา 5 เกมท้ายไร้พ่ายชนะ 4 เสมอ 1 ซึ่งพวกเขาบุกไปเจ้าเอซีมิลานครับในนัดแรก ในขณะที่ปารีสครับมีสะดุดให้เห็นนะ 5 เกมท้ายชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เรามาต่อที่ฟอร์ม 5 เกมเหย้าของเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลก็ยังดูดีมีสไตล์ครับชนะไป 4 หลุดแพ้ให้ลิเวอร์พูลนัดเดียว ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของปารีสพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และในส่วนของ Head to Head ครับนัดนี้เป็นการดวลกันครั้งแรกของทั้ง 2 ทีม และต่อด้วยความพร้อมของทั้ง 2 ทีมสาลิกาดงครับจะอดใช้งานฮาวิบานที่เจ็บเข่ากับโจวิลล็อกเจ็บแฮมสตริงนายใหญ่เอ็ดดี้ฮาวจัดแผนเก่งครับ 4-3-3 แนวรุกทั้งอเล็กซานเดอร์อีซักแอนโทนีกอร์ดอนกับมิเกลอามิรอนลงครบแดนกลางก็จะนำโดยบูโน่กิมาเลสครับกับซานโดโตนาลีที่เป็นตัวคุมจังหวะและคอยขับเคลื่อนเกมแน่นอนว่ากัปตันทีมคีรันชิปเปียครับนำทีมมาเลยและเป็นคนเหมาลูกนิ่งทั้งหมดของทีมฝั่งปารีสครับพวกเขาจะอดใช้งานเคเลอร์นาบาสนายด่านตัวเก่าเจ็บหลังบวกกับมาโกอาเซนซิโอแนวรุกคนสำคัญก็เจ็บครับและก็มีนูโน่เมนเดสเจ็บแฮมสตริงปารีสจะมาในแผน 3-4-3 ครับแนวรุกนำโดยคิเลียนเอ็มบัปเป้อุสมานเดมเบเล่ในขณะที่หน้าเป้าให้โอกาสกอนซาโลลามอสได้ล่าสกอร์ในขณะที่วิงขวาก็ยังเป็นอัฟลัสฮาคิมี ซึ่งคู่นี้ครับมันเป็นทีเด็ด VIP ของเซียนล้มโต๊ะเราจะส่งแนวทางทรรศนะไปให้ครับใน Line @spl24 ก่อน 3 ทุ่มอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้า @spl24 เท่านั้นเจอกันก่อน 3 ทุ่มมาต่อในคู่ที่ 2 ครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตอนตี 1:45 ซันเดอร์แลนด์ดวลกับวัตฟอร์ดแฮนดิแคปแรกซันเดอร์แลนด์เหนือกว่า 0.5 สถานการณ์ในลีกตอนนี้ครับแมวดำซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับ 4 แข่งไป 9 นัดเก็บไป 16 คะแนนในขณะที่แตนอารวาสวัตฟอร์ดอยู่อันดับ 20 ครับแข่งไป 9 นัดเก็บได้แค่ 9 คะแนนทีนี้มาดูฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมซันเดอร์แลนด์โหดจริงจังจัดว่าร้ายครับชนะไป 4 แพ้ 1 ส่วนทางกับวัตฟอร์ดที่พวกเขาแพ้ 2 เสมอ 2 และเจอชัยแค่หนเดียว ต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าของเจ้าถิ่นครับซันเดอร์แลนด์ชนะ 2 แพ้ 3 ในขณะที่ฟอร์ม 5 เกมเยือนของวัตฟอร์ดโคตรห่วยย้วยยับ ไม่ชนะใครเลย แพ้ถึง 4 เสมอ 1 และต่อด้วย Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดครับ ต้องบอกว่าสูสีสุดๆ ชนะทีมละครั้ง และก็เสมอกันไป 3 นัด ทีนี้เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับซันเดอร์แลนด์จะอดใช้งาน 3 แข้งเจ็บก็มีคอลลี่อีแวนน้องชายของจอห์นนี่อีแวนครับ แนวรับชื่อดังปีศาจแดง รวมถึงแบดลี่ดักที่เจ็บแฮมสตริง และก็มีอาจิโบล่าโจชัวเอเซ่กองหลังที่เจ็บอีกคนหนึ่งครับ ส่วนฝั่งวัตฟอร์ดครับจะอดใช้งานรายเดียวก็คือเคนซีมาที่เจ็บกล้ามเนื้อฉีก ทัศนะคู่นี้ครับบอกเลยว่ารีบตามมาพาบวกแน่นอน เพราะฟอร์มของซันเดอร์แลนด์ตอนนี้มันสวนทางกับวัตฟอร์ดราวฟ้ากับเหวครับ เจ้าถิ่นออกสตาร์ทได้ดีเกินต้านทาน 5 เกมล่าสุดเนี่ยชนะไป 4 นัด และที่สำคัญแนวรุกพวกเขาดุดันไม่เกรงใจใครครับ ยิงไปถึง 14 เม็ด อีกทั้งที่ผมมั่นใจก็คือฟอร์มออกเยือนของแตนอารวาสวัตฟอร์ดครับ ช่วงหลังที่โคตรกากเลย 5 เกมเยือนท้าย พวกเขาพังถึง 4 เกม และโดนถลุงไปถึง 10 เมล็ด เฉลี่ยแล้วเนี่ยนัดหนึ่งเขาโดนยิงประมาณ 2 ลูกครับ เรื่องดีอย่างเดียวของวัตฟอร์ดก็คือ head to head ที่เจอกัน มันก็คือสูสี แต่นั่นครับมันเป็นเรื่องของอดีตด้วย rate แค่ 0.5 เบาบางแค่นี้ อยู่ต่อแมวดำรับประกันบวกเต็มคำครับผม มาต่อกันในคู่ที่ 3 ครับ ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตอนตี 1:45 สวอนซีซิตี้ดวลกับนอริชซิตี้แฮนดิแคปแรก นอริชบุกมาต่อเสมอ สถานการณ์ในลีกตอนนี้ครับ เจ้าถิ่นสวอนซีอยู่อันดับที่ 19 แข่งไป 9 นัดมี 9 คะแนน ในขณะที่ทีมเยือนนอริชอยู่อันดับ 7 9 นัดเก็บไปถึง 16 คะแนน เรามาต่อด้วยผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีม สวอนซีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ในขณะที่นอริชชนะ 2 แพ้ 3 และในส่วนของฟอร์ม 5 เกมเหย้าของสวอนซีพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ในขณะที่ฟอร์ม 5 เกมเยือนของนอริชชนะ 2 แพ้ 3 ตัดมาที่ Head to Head 5 นัดหลังที่เจอกัน สวอนซีชนะ 2 นอริชชนะ 3 ทีนี้เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ สวอนซีโจทย์ใช้งานโจอัลเลนครับ ที่มีอาการบาดเจ็บที่ขากับจอชจินเนลลี่เจ็บกล้ามเนื้อ บวกกับนาธานวูดครับ ข้อเท้าแพลงแล้วก็มีอาซิมอับดุไลที่เจ็บเอ็นร้อยหวาย ในขณะที่ฝั่งนอริชซิตี้ครับจะอดใช้งานแอชลีย์บาร์นแนวรุกที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อครับกับจอร์จซาเจนที่เจ็บเอ็นร้อยหวาย และทัศนะคู่นี้ครับหากวัดกันที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีม ฝ่ายนอริชทีมเยือนดูมีความพร้อมมากกว่าเจ้าถิ่นสวอนซีครับเพราะว่าสวอนซีมีนักเตะตัวหลักเจ็บหลายคน และที่สำคัญครับตอนนี้สวอนซีอยู่ห่างโซนตกชั้นแค่ 1 แต้ม พวกเขามีแค่ 9 คะแนนเท่านั้นครับ ในขณะที่ทีมเยือนอย่างนอริชเนี่ยอยู่อันดับ 7 มี 16 คะแนน และด้วยสถิติ Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดหลังครับ ฝ่ายนอริชชนะไปถึง 3 นัด สวอนซีชนะแค่ 2 นัดนี้ครับสวอนซีได้เล่นในถิ่นของตัวเองก็จริง แต่เนื่องจากที่มีนักเตะเจ็บหลายคนครับ ส่งผลกระทบต่อทีมแน่ๆ ผมมองว่าด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมานอริชเหนือกว่าเสมอ ก็ต้องอยู่ทีมเยือนนอริชแหละครับ ฟอร์มรวมทุกอย่างมันชี้ชัดว่านอริชดีกว่าจริงๆคู่นี้ นอริชไม่แพ้แน่นอนครับ อยู่ต่อนอริชถูกทาง สกอร์ที่คาด สวอนซีแพ้นอริช0-1 มาต่อกันในคู่ที่ 4 ครับ กลับไปในศึก UCL ต่อตี 2 อาร์เบ ไลป์ซิกเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แฮนดิแคปแรกแมนซิตี้เหนือกว่า 0.75 สถานการณ์ของกลุ่ม G ตอนนี้ทั้งไลซิกและแมนซิตี้ครับ นัดแรกพวกเขาชนะมามี 3 คะแนนทั้งคู่ และก็ลูกได้เสียเท่ากันเลยยิงได้ 3 ประตูครับ เสียไป 1 เม็ด และในส่วนของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมไลซิกโหดมากครับ ชนะไป 4 เสมอ 1 ล่าสุดเนี่ยเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกมาด้วย ในขณะที่ฟอร์มของแมนซิตี้ครับ 5 เกมท้าย พวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 และเป็นการแพ้ 2 เกมติดด้วย และในส่วนของฟอร์ม 5 เกมเหย้าของไลซิกก็ยังโคตรโหดครับ พวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใคร ในขณะที่ฟอร์ม 5 เกมเยือนของแมนซิตี้ไม่ค่อยดีนะครับ ชนะ 3 แพ้ 2 และเป็นการแพ้ 2 เกมเยือนติดๆกันด้วย ในขณะที่ Head to Head 4 นัดล่าสุดที่เจอกันครับไลซิกชนะ 1 เสมอกัน 1 และเป็นแมนซิตี้ที่ชนะถึง 2 ครั้ง เรามาต่อที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับอาร์เบ ไลซิกจะหมดสิทธิ์ใช้งาน 5 คนครับ นั่นก็คือมีเควินคัมเพิล ติโมแวนเนอร์ วิลลี่ออบาน ดานิอัลโม และชาดายบัชชิยาบู พวกเขาจะมาในแผน 4-4-2 ครับ ฝากความหวังในการทำประตูไว้กับยูซุฟโพเซนกองหน้าตัวเก่ง ในขณะที่มิดฟิลด์ครับจะได้ซาวิซิโมนทำเกมรุกสร้างสรรค์ให้ทีม ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานแบร์นาโดซินวา จอห์นสโตนกับจอมทัพเควินเดอบอย แต่ทีมก็จะมีขุมกำลังหลักอย่างโรดี้ จูเลียนอวาเลส กับเออร์ลิงฮาแลนด์ครับ อีกทั้งไคลวอลเกอร์กัปตันทีมก็จะลงสนามตัวจริง และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาครับฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้เหนือกว่า 0.75 ผมมองว่าขออยู่รองเจ้าบ้านครับ มีโอกาสมากกว่า ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทั้งไลซิกและแมนซิตี้เนี่ยสามารถเอาชนะคู่แข่งรายการนี้มาด้วยกันทั้งคู่ครับ พวกเขามี 3 แต้มเท่ากัน ผลงานของทั้ง 2 ทีมในทุกรายการก็ถือว่าสมฐานะทีมใหญ่ทั้งคู่ เพียงแต่ว่าแมนซิตี้ครับในช่วงล่าสุดเนี่ยพวกเขาสะดุดแพ้ในเกมเยือน 2 เกมท้ายทั้งบอลถ้วยและพรีเมียร์ลีกในขณะที่ฝั่งเจ้าบ้านไลซิกทำผลงานได้ดีมากๆครับ 5 นัดพวกเขายังไม่แพ้ใครฟอร์มก็เล่นในบ้านก็โคตรโหด ผมว่าคู่นี้ครับมีโอกาสจบเสมอกันสูง ยึดจากสถิติ Head to Head ที่ผ่านมาไลซิกไม่เคยแพ้แมนซิตี้ในบ้านเลย และสถิติครับมันชี้ชัดว่าออกแนวบ้านใครบ้านมันซะด้วย เพราะ 2 ทีมนี้เจอกันค่อนข้างบ่อยครับ นัดนี้ครับทั้ง 2 ทีมแบ่งคนละ 1 แต้ม ไม่ใช่เรื่องเสียหายของทั้ง 2 ทีม เพราะดูจากทรงแล้วเนี่ยก็จะเป็น 2 ทีมนี้แหละครับที่ผ่านเข้ารอบ ผมมองว่าเกมนี้จะจบที่เสมอกันแล้วแมนซิตี้ครับค่อยไปชนะไลซิกในบ้านของแมนซิตี้ดังนั้นอยู่รองไลซิกที่ 0.75 พาเพลิน สกอร์ที่คาดไลซิกเสมอกับแมนซิตี้ 1-1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 5 ครับตอนตี 2 ปอร์โต้ดวลกับบาร์เซโลนาแฮนดิแคปแรกบาร์เซโลนาเหนือกว่า 0.5 สถานการณ์ของกลุ่ม H ตอนนี้ครับบาร์เซโลนานั่งเป็นจ่าฝูงนะ ในขณะที่ปอร์โต้อยู่รองจ่าฝูง เรามาต่อที่ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีม ปอร์โต้ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ในขณะที่บาร์เซโลนาชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใคร และในส่วนของฟอร์ม 5 เกมเหย้าของปอร์โต้ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 ในขณะที่ฟอร์ม 5 เกมเยือนของบาร์ซ่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และ Head to Head ครับ คู่นี้เคยเจอกันครั้งเดียวเมื่อปี 2011 โคตรนานเลย ตอนนั้นบาร์เซโลนาชนะปอร์โต้ 2-0 ตัดมาที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ เจ้าถิ่นปอร์โต้จะหมดสิทธิ์ใช้งาน 3 แข้งเดิมที่ยังเจ็บอยู่ครับ ทั้งอีวานนิวสัน กาเบรียลเวลอน และอีวานมาคาโน แต่ตัวหลักๆ อย่างเมดิตาเรมี แวนเดอร์สันกาเลโน ชูอัลมาริโอ และสเตเฟน ยูสตาดิโอ จะไม่พลาดในเกมนี้แน่นอนครับ ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนบาร์ซ่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานแฟรงกี้เดยองกับเปดี้อยู่แล้วครับ 2 มิดฟิลด์คนสำคัญที่บาดเจ็บ รวมถึงจะอดใช้งานลาฟินยาครับ แนวรุกตัวจี๊ดที่เจ็บแฮมสตริงเพิ่มขึ้นมาอีกคน แต่ว่านักเตะตัวหลักคนอื่นๆ อย่างโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ชูอัลเฟลิก เจากานเซโล หรือว่าอิลคายกุนโดกันครับ พวกนี้ออกสตาร์ตตัวจริงแน่นอน และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาครับฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายเหนือกว่า 0.5 ผมมองว่าเจ้าบ้านต้านทานไม่ไหวแน่ๆครับ ฟอร์มเกมเหย้าและเกมเยือนของทั้งสองทีมต้องบอกว่าสูสีกันสุดๆ พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยด้วยกันทั้งคู่ แต่ผมมองว่าปอร์โต้ในปีนี้ครับผิดฟอร์มไปจากซีซั่นที่แล้วเยอะเลย แถมตัวเจ็บก็เป็นแนวรับตัวหลักของทีมซะด้วยทำให้เหมือนพวกเขาครับในช่วงหลังเนี่ยต้องไปเน้นเกมรับมากขึ้น เกมรุกก็เลยไม่ค่อยลื่นไหลในช่วงที่ผ่านมา และที่สำคัญครับทีมเยือนบาร์เซโลนาเนี่ยแม้ว่าเกมรุกจะฝืดๆในช่วงหลัง แต่ด้วยคุณภาพของทีมที่เหนือกว่าครับก็ต้องอยู่ต่อบาร์เซโลนาถูกทางที่สุด สกอร์ที่คาดคือปอร์โต้แพ้บาร์เซโลนา 1-2 ปิดท้ายที่คู่ที่ 6 ครับตอนตี 2 เป็นเซลติกดวลกับลาซิโอแฮนดิแคปแรกลาซิโอเหนือกว่า 0.25 สถานการณ์ของกลุ่ม E ตอนนี้ครับเซลติกเจ้าถิ่นอยู่อันดับโหล่นะนัดแรกแพ้มาในขณะที่ลาซิโออยู่อันดับ 3 เรามาต่อที่ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าถิ่นเซลติกชนะ 4 แพ้ 1 ในขณะที่ลาซิโอชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 และต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าของเซลติกพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใคร ในขณะที่ฟอร์ม 5 เกมเยือนของลาซิโอชนะ 2 แพ้ 3 และในส่วนของ Head to Head ครับเคยเจอกัน 2 ครั้งเมื่อปี 2019 เป็นเซลติกครับที่ชนะลาซิโอทั้ง 2 นัด เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมเซลติกครับโจทย์ใช้งานเลียสอาบาดาที่มีการบาดเจ็บต้นขา ในขณะที่ลาซิโอครับไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบนจัดชุดใหญ่เต็มสูบและทัศนะคู่นี้ครับผลงาน 5 นัดหลังของทั้งคู่เจ้าบ้านเซลติกทำผลงานดีกว่ามากเลยครับพวกเขาแพ้นัดเดียวชนะไปถึง 4 ในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างลาซิโอครับแพ้ 2 เสมอ 2 ชนะแค่ 1 นัดเท่านั้น ถือว่าผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับทีมเยือน และเกมนี้ครับมันเป็นรายการใหญ่อย่าง UCL และที่สำคัญครับลาซิโอผลงานเกมเยือนโคตรห่วยเลย พวกเขาแพ้ไปถึง 3 นัดจาก 5 เกมเยือนล่าสุด ซึ่งมันสวนทางกับเจ้าบ้านครับ 5 เกมเหย้าของพวกเขาไม่เคยสะดุดแพ้เลย ผมมองว่าเจ้าบ้านเซลติกดูมีความมั่นใจมากๆครับ 5 นัดหลังพวกเขาเสียเพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้น และก็ยิงได้ถึง 9 ลูก เรียกว่ามีสกอร์ทุกนัดแน่นอน ในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างลาซิโอครับ 5 เกมหลังพวกเขาเสียไปแล้วถึง 8 ตุง และฟอร์มของอินซีฟ้าขาวตอนนี้ เหมือนจะมีปัญหาทั้งเกมรับรั่วหนักเลยครับ เสียประตูกันง่ายมาก ผมมองว่าลาซิโอเกมนี้จะมาตั้งรับรอสวนครับ และด้วยแนวรับที่มีปัญหาทรงนี้ต้านทานเกมรุกของเซลติกไม่อยู่แน่ๆ และที่สำคัญที่มันชี้ชัดเข้าไปอีกก็คือสถิติ head to head ครับ เมื่อปี 2019 เซลติกสามารถชนะทั้งหมด ด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาลาซิโอบุกต่อเซลติก 0.25 อยู่รองเจ้าถิ่นอุ่นใจกว่าเยอะครับ เซลติกไม่แพ้ในเกมนี้แน่นอน อยู่ที่ว่าคุณจะกินครึ่งหรือกินเต็ม สกอร์ที่คาดเซลติกชนะลาซิโอ 1-0 และทั้งหมดครับก็คือแนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้จากพวกเราเซียนล้มโต๊ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ พวกเรายังมีทีเด็ดพร้อมเสิร์ฟให้คุณทุกวันอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับทีเด็ด VIP ยังรอพวกคุณอยู่ที่ @spl24 ย้ำนะครับ @spl24 เท่านั้น คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี